สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับรุ่นแรกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับพิมพ์ยันต่ำนะครับมูลค่าที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางนะครับผมแต่ถ้าเหรียญสวยๆเลยนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันครับผมจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับอ่าตรงบริเวณคอควายตรงนี้นะจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับนี่นี่เห็นไหม ตรงบริเวณหัวคอควายตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับยื่นขึ้นไปนะครับอ่าแล้วก็ตรงหัวตรงนี้นะครับอ่าบริเวณด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบริเวณจีวรนะครับ อ่าคมๆแบบนี้นะครับจุดแรกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณจุดสังเกตถัดไปครับถ้าเป็นพิมพ์ไฝแตกนะครับอาจจะเป็นก้อนเลอะลักษณะแบบนี้นะครับก้อนใหญ่ๆนะครับผมอ่าแบบนี้นะอ่าเราผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับเนี่ยถ้าเป็นไฝแตกนะครับอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นก้อนเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้นะ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณไม้โทตรงนี้นะครับอ่าบริเวณตัวไม้โทนะครับจะมีขอบลวดนะครับซ้อนอยู่บริเวณตัวไม้โทเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าเนี่ยครับเห็นไหม อ่าบริเวณนะครับจะมีขอบลวดนะครับนูนนูนขึ้นมานะครับ อ่าบนขอบลวดนะครับ อ่าบริเวณไม้โทตรงนี้นะครับนี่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  อ่าลักษณะนะครับเห็นไหม ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวหนาๆนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นขอบลวดลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณลอลิงตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับอ่าลักษณะอยู่ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับบริเวณตรงลอลิงตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเฉียงนะครับลงมานะครับนี่นี่ผมเอียงให้ดู อ่าลักษณะนะครับจะคมลึกลึกๆคมๆแบบนี้นะ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกัน อ่าหูเจาะนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าพื้นผิวเหรียญนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะ พื้นนะครับจะมีรอยเนิร์ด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 แบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะ อ่าขอบลวดพวกนี้นะครับเขาจะคมนะครับขอบลวดด้านในเนี่ยเขาจะคมขอบลวดด้านนอกเนี่ยเขาจะหนานะแบบนี้นะครับ อ่านี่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  อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ อ่าเส้นลั่นนะครับเส้นลั่นพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นตัวหนอนแบบนี้นะ อ่าพื้นนะครับจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับที่ผมบอกนะ อ่าลักษณะในความเข้าใจของผมนะครับอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมอ่าขอบลวดก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับใบหน้าท่านนะครับ อ่าใบหน้าท่านนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพิมพ์ไฝแตกกับพิมพ์ไฝไม่แตกนะครับลักษณะใบหน้านะครับจะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตแรกนะครับพิมพ์ยันต่ำนะครับอ่าผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับอ่าเฉียงมานะครับคมๆแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับนี่นี่เห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับคมๆเฉียงๆลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับอ่ายื่นออกมานะครับบริเวณยันนะครับเป็นเข็มขีดเล็กๆนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับอ่าเป็นขีดเล็กๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่านี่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 ผมโฟกัสให้ดูนะครับ อ่าเป็นขีดนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณขอบลวดตรงนี้นะครับอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับ อ่าตรงๆขึ้นไปนะครับแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับเห็นไหมจะมีขีดนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับบนพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณตรงขอขอบลวดตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีขีดบริเวณตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวลงมานะครับบนพื้นเหรียญตรงนี้นะออกจากยันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับเนี่ยครับลากยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกัน อ่าหูเจาะด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าหูเจาะของแท้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเรามาไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยนะครับอ่าพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมอ่าในยันเนี่ยก็จะมีรอยเหนอะๆบ้างนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ อ่าบริเวณตรงช่วงยันตรงนี้นะครับอาจจะมีรอยเหนอะๆเหนอะๆบ้างนะครับ อ่าแต่บริเวณนะครับตรงพื้นเนี่ยนะครับบริเวณด้านข้างนะครับเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะอ่าในความเข้าใจของผมนะครับ อ่าเนี่ยบริเวณยันตรงนี้นะครับในยันตรงช่วงตัวซอกยันนะครับจะมีรอยเนิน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 นะครับผม อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมมีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะอ่าผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาเนี่ยไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อ่าส่งมาได้เลยนะครับผมผมตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับอ่าส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับในความคมของยันนะครับตรงกลางนะครับลักษณะยันนะครับผมเส้นเนี่ยเขาจะไม่หนาไม่ไม่บางมากนะครับอาจจะพอดีพอดีลักษณะแบบนี้แล้วก็นูนนะครับมีความคมขึ้นมาแบบนี้นะ อ่าตัวยันนะครับผมนี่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  อ่าบริเวณตรงนี้นะครับอ่าบริเวณยันนะครับผมอ่าเดี๋ยวไล่มาทีละช้าๆนะครับผม อ่านี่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 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันด้านข้างนะครับบริเวณหูนะครับก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะ อ่านี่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 อ่าเดี๋ยวเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ามีรอยแต่งตะไบด้านข้างนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมอ่าแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวตัดนะ อ่านี่นี่นี่ฝั่งนี้จะมีรอยตะไบนะครับ อ่าลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับก็เป็นมุมล่างนะครับตรงกลางนะ อ่ามุมล่างตรงกลางนะครับผมนี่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  อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณหูนะ อ่าตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ อ่านี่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 อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับนี่นี่มุมเฉียงด้านบนนะครับ อ่าลักษณะการตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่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  อ่าอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะ อ่านี่นี่นี่เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับตัวตัดนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับ อ่านี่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 ในมุมเฉียงล่างนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งขวา อ่านี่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  อ่าเราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมอ่านี่นี่ตรงมุมตรงกลางนะครับมุมตรงกลางมุมล่างนะครับฝั่งขวานะ อ่าตรงกลางนะครับนี่นี่นี่มุมล่างนะครับฝั่งขวา อ่าลักษณะการตัดจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมา ผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ